คำเตือนคลิปต่อไปนี้มีถ้อยคำหยาบคาย และมีเนื้อหาเหลือเชื่อแต่เป็นเรื่องจริง หากคุณรู้สึกทึ่ง และเป็นคนที่ใหญ่มาก โปรดกดไลค์กด subscribe ข้างล่าง Enjoy เย่กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็สาระแทบไม่มี วันนี้ผมจะมาเล่าตำนานฮีโร่ที่ชื่อว่าแซมสันนะครับ อืมป๋าแซมของเราก็เป็นบุรุษจอมพลังที่แข็งแกร่ง และก็ยากที่จะต้านทานได้ เรียกได้ว่าพลังของเขานี่ก็รองๆหรือว่าน้องๆเฮอร์คิวลิสเลยทีเดียว แต่ถ้าว่าความแข็งแกร่งของเขาจะมีมากมายสักเท่าไหร่ ก็กลับมาพ่ายแพ้มารยาหลายร้อยหลายพันเล่มเกวียนของผู้หญิงคนรัก เรื่องราวมันจะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปดูกันเลยเย่แซมสันก็เป็นบุคคลที่ถูกบันทึกอยู่ในคัมภีร์ของชาวยิว เรื่องราวของเขาเริ่มขึ้นเมื่อชาวอิสราเอลเริ่มมีปัญหากับพระเจ้า เนื่องจากว่าชาวอิสราเอลนั้นมักจะมีจิตใจที่โลเล และเชื่อฟังคำสั่งของพระเจ้าได้ไม่นาน เช่น ตอนเมื่อที่พระเจ้าช่วยพวกเขาให้รอดพ้นจากการเป็นทาสที่อียิปต์ โดยการให้โมเสสนำพวกเขาเดินทางข้ามทะเลแดงออกมา พวกเขาก็หาเรื่องมาบ่นพระเจ้า หรือเมื่อที่โมเสสจากบ้านจากเมืองไปหลายวัน เพื่อที่จะไปเอาพระบัญญัติสิบประการจากพระเจ้า พวกเขาก็หันไปนับถือบูชาพระอื่นๆ แทนที่พระเจ้าซะงั้น และคราวนี้พวกเขาก็มีปัญหากับพระเจ้าอีกแล้ว พระองค์จึงตัดสินใจที่จะลงโทษพวกเขา โดยการให้พวกอิสราเอลตกเป็นเบี้ยล่างของชาวฟิลิสเตียเป็นเวลา สี่สิบ ปี และนี่ก็เป็นที่มาของบุรุษสุดแข็งแกร่งป๋าแซมของเรา ซึ่งพระเจ้าก็กำหนดให้เขาเป็นผู้ปลดปล่อยอิสราเอลให้รอดพ้นจากเงื้อมือของฟิลิสเตีย แต่ทว่ามันก็มีปัญหาตั้งแต่ป๋าแซมของเรายังไม่เกิดเลยนะครับ นั่นก็คือแม่ของเขาดันเป็นหมันนะครับ แล้วทีนี้เขาจะเกิดขึ้นมาได้ยังไงล่ะเนี่ย อืม ต่อมาทูตสวรรค์ของพระเจ้าก็ได้ลงมาบอกกับแม่ของแซมสันว่า ถึงเจ้าจะเป็นหมัน แต่ทว่าพระเจ้าจะให้เธอมีลูกเป็นผู้ชายนะ เพราะฉะนั้นต่อจากนี้เธอต้องระวังห้ามดื่มเหล้า และก็อย่าทานอาหารที่พระเจ้าห้ามเด็ดขาด และเมื่อเขาคลอดออกมาแล้ว ก็อย่าให้เขาตัดผมเป็นอันขาด อย่าให้เขากินองุ่นหรือว่าลูกเกด ดื่มเหล้า และก็สัมผัสกับศพ เขาจะเป็นคนที่มาปลดปล่อยชาวอิสราเอล ให้รอดพ้นจากพวกฟิลิสเตีย เมื่อเขาเติบโตขึ้น เขาก็ตระหนักว่าตัวเองนั้น มีพละกำลังวังชามากกว่าคนทั่วไป เพราะว่าเขาได้พลังจากพระเจ้านั่นเอง เขาสามารถฆ่าสิงโตได้ด้วยมือเปล่า และก็สามารถต่อสู้กับกองทัพฟิลิสเตียได้นับพันในคราเดียว นี่โหดกว่าเฮอร์คิวลิสหรือเปล่าเนี่ย ส่วนอาวุธของเขาก็สุดเทพไม่แพ้ของวิเศษของตำนานกรีกกันเลยทีเดียว นั่นก็คือ ขากรรไกรของลา ใช่ครับ ขากรรไกรของลา แถมมีฟันติดมาด้วยอีกต่างหาก อืม แซมสันครับ ผมว่าคุณพี่ไปเอาท่อนซุงมาสักท่อนมันน่าจะมี damage มากกว่านะเนี่ย ป๋าแซมของเราก็เกลียดพวกฟิลิสเตียมาก และก็พอๆกันกับชาวฟิลิสเตียที่เกลียดเขาเหมือนกัน เพราะว่าเขาฆ่าพวกพ้องของชาวฟิลิสเตียไปนับพัน ต่างฝ่ายต่างก็เกลียดกันเข้าตับเข้าไส้เข้าม้ามกันเลยทีเดียว พวกฟิลิสเตียจึงพยายามหาวิธีที่จะล้างแค้นให้พวกพ้อง พยายามสืบว่าทำไมแซมสันถึงได้แข็งแกร่งขนาดนั้น หากถ้ารู้แล้วจะได้กำจัดจุดแข็งของเขาและก็สามารถคิวเขาได้ เมื่อป๋าแซมของเราโตเป็นหนุ่ม ก็เริ่มคิดถึงเรื่องผู้หญิง ก็มีสาวคนหนึ่งที่เขาชอบมากเป็นพิเศษ และมักจะไปมาหาสู่อยู่บ่อยๆ ชื่อของเธอนั่นก็คือเดลีลา ฝั่งฟิลิสเตียก็คอยตามดาก คอยสอดแนมอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ ก็เห็นว่าแซมสันไปมาหาสู่เดลีลาบ่อยๆ จึงตัดสินใจเข้าทางผู้หญิง และพยายามจะติดสินบนเธอ ในตอนนั้นเดลีลากำลังเดินกลับบ้านอยู่ พวกฟิลิสเตียก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับยื่นข้อเสนอให้เธอ เออ เดลีลา พวกเรามีบางอย่างให้เธอช่วยนะ เธอพอจะไปสืบมาได้หรือเปล่า ว่าทำไมป๋าแซมของเธอมันถึงแข็งแกร่งผิดมนุษย์ผิดมนานัก เขามีเคล็ดลับอะไรหรือเปล่า คืออย่างนี้นะ พวกเราแค่อยากรู้เฉยๆ ไม่ทำอะไรหรอก จริงๆ ถ้าเธอสืบมาได้ พวกเราจะให้เงินเธอ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แผ่น ซึ่งก็เทียบเป็นเงินปัจจุบันได้ประมาณ สามล้านบาทนะครับ ในตอนแรกเดลีลาของเราก็ตัดสินใจที่จะตอบปฏิเสธไป แต่ทว่าเอิม สามล้าน สามล้านเลยนะเฮ้ย สามล้าน ความหน้าเงิน ความโลภ ความมืดก็เข้าครอบงำเธอ เธอจึงตอบตกลงไป เธอกลับไปบ้าน พร้อมกับคิดแผนการ ว่าจะสืบหาความลับของเขาได้ยังไง เธอตัดสินใจว่าพรุ่งนี้จะทำของอร่อยๆที่เขาชอบไปให้ และก็ถามมันตรงๆนี่แหละ เขาน่าจะยอมบอก เพราะว่าเขารักเธอมาก วันต่อมาเขาและก็เธอนั่งทานข้าวอยู่สักพัก เธอจึงถามเขาออกไปว่า แซมสันจ๊ะ บอกฉันได้หรือเปล่า ว่าทำไมเธอถึงแข็งแรงอย่างนี้ มีเคล็ดลับอะไรหรือเปล่า แล้วถ้าฉันอยากจะจับเธอให้อยู่หมัดเนี่ย ฉันต้องทำยังไงเหรอจ๊ะ แซมสันคิดอยู่พักหนึ่งก็เลยตอบไปว่า ไม่ยาก แค่เอาสายธนู ที่มันยังไม่แห้งมาเจ็ดเส้น มัดฉันเอาไว้ แค่นั้นน่ะ ฉันก็อ่อนพลังลงแล้วล่ะที่รักจ๋า อืม แม่รักกันซะจริง ในคืนนั้นเอง เดลิลาก็ได้แอบไปหาพวกฟิลิสเตียที่จ้างเธอ ให้หาของดังกล่าวมาให้เธอ และก็นัดกันว่า หากเธอตะโกนขึ้นเมื่อไหร่ ให้บุกเข้าบ้านมาจับแซมสันได้เลย เธอกลับไปหาแซมสัน และก็กล่อมให้เขาหลับ เมื่อเห็นว่าเขาหลับสนิทแล้ว เธอจึงเอาสายธนูนี่แหละ มามัดแซมสัน พร้อมตะโกนบอกว่า แซมสันตื่นเร็ว พวกฟิลิสเตียนจะมาจับเธอแล้ว ยังไม่ทันที่พวกฟิลิสเตียจะบุกเข้ามา ป๋าแซมก็ตกใจตื่นขึ้น และก็กระชากเอาสายธนูนั้นออกอย่างง่ายดาย เดลิลาเพิ่งรู้ว่าป๋าแซมหลอกเธอ เธอจึงรู้สึกเซ็งมาก เพราะว่าพวกฟิลิสเตียจะไม่ให้ค่าจ้างเธอ เธอจึงตีหน้าเศร้าและพูดกับป๋าแซมว่า เธอหลอกฉันได้ยังไง ทำไมถึงไม่บอกความจริง เธอทำฉันเสียใจ เธอทำให้ฉันร้อนรน พอพอพอ เลิกเล่นมุกเถอะ แหม่ มันไม่ฮา พาคนดูเครียด โอเคครับ ผมสัญญาว่าจะเล่นมุกกับเพลงนี้เป็นครั้งสุดท้าย ต่อต่อนะครับ เธอก็บังคับให้ป๋าแซมบอกเธอ ป๋าแซมก็ยิ้มให้เธอก่อนที่จะบอกว่า ไม่ยากเลยก็เอาเชือกใหม่ๆที่ยังไม่ได้ใช้น่ะ มามัดตัวฉันเอาไว้สิ แค่นั้นน่ะ ฉันก็หมดพลังง่อยแดกแล้ว คืนต่อมาเธอก็เล่นมุกเดิมกับแซมสันนะครับ แต่ทว่าป๋าแซมก็กระชากเชือกออกมาอย่างกระจุยกระจาย เดลิลาโดนป๋าแซมหลอกอีกแล้ว คราวนี้เธอก็เลยตีหน้าเศร้าสุดๆ แล้วก็แกล้งร้องห่มร้องไห้ ตัดเพ้อว่า เธอกล้ามาบอกรักฉันได้ยังไงเนี่ย ถ้ารักกันจริงก็ต้องไว้ใจกันสิ ป๋าแซมของเราก็เลือกที่จะไม่สนใจเธอ และก็ปล่อยให้เธอเพ้อรำพันอยู่คนเดียว ปล่อยเอาไว้แบบนี้ไม่ได้การแน่นอน ต้องใช้ท่าไม้ตาย ตือเท่านั้นที่จะครองโลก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  เธอก็คอยถามเขาอยู่ทุกวี่ทุกวันทุกเวลานะครับ ไม่ว่าจะไปเดินเล่น กินข้าว ข้าวเที่ยง ยามสาย ยามบ่าย ยามเย็น จะขี้จะเยี่ยวจะตดก็ถามอยู่อย่างนั้นแหละ จนป๋าแซมของเรานะครับ จะเป็นโรคประสาทตาย สุดท้ายเขาเลยทนความรำคาญไว้ไม่ไหว เลยตะโกนโพล่งออกไปว่า กินอาหารครบสามมื้อ ซิทอัพหนึ่งร้อยครั้ง ลุกนั่งหนึ่งร้อยครั้ง วิดพื้นหนึ่งร้อยครั้ง และก็วิ่งวันละสิบกิโล อืม ไม่ใช่ละนะครับ ขออภัยครับ อารมณ์มันพาไป <laughs> ต่อต่อ เขาเลยตะโกนโพล่งออกไปว่า โอ๊ย เลิกถามได้แล้ว เค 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 จะบอกให้ก็ได้ พลังพิเศษของฉัน มันอยู่ที่หัว มันอยู่ที่เส้นผมนี่แหละ ฉันไม่เคยโกน ไม่เคยตัดมันเลย แม่ตายไปฉันก็ไม่ได้บวชให้ เพราะว่าถ้าตัดออก ฉันจะสูญเสียพลังพิเศษไป เข้าใจหรือยัง คราวนี้ก็เลิกถามได้แล้ว รำคาญ อืม คราวนี้นะครับ เดลิลาของเราก็นัดพบพวกฟิลิสเตียมาอีกแล้ว เธอก็หลอกให้ป๋าแซมนอนหนุนตักเธอ ส่งสัญญาณให้พวกฟิลิสเตียเข้ามาใกล้ๆ และก็โกนผมของเขาออก พละกำลังของป๋าแซมจึงหมดไป แล้วเธอจึงตะโกนว่า แซมสัน พวกฟิลิสเตียจะมาจับตัวเธออีกแล้ว แซมสันตื่นขึ้นมาก็ง่อยแดกนะครับ และก็ไม่สามารถต่อกรกับพวกฟิลิสเตียได้ และพวกเขาก็จับแซมสันไปอย่างง่ายดาย พวกฟิลิสเตียได้ควักลูกตาของเขาออกมาทั้งสองข้าง และก็นำตัวไปยังเมืองกาซา เอาโซ่ตรวนล่ามเขาเอาไว้ แล้วก็ให้เขาโม่แป้งอยู่ในเรือนจำ วันเวลาผ่านไป ผมของป๋าแซมของเราก็เริ่มงอกขึ้นใหม่ พร้อมกับพละกำลังวังชาของเขา วันหนึ่ง ชาวฟิลิสเตียได้มารวมตัวกันที่วิหารของพระดาโกน พวกเขาคิดว่าพระดาโกนที่พวกเขาบูชาอยู่นั้น ได้จัดการกำราบศัตรูตัวฉกาจอย่างแซมสัน ให้หมดพละกำลังไป และก็มอบเขาไว้ในกำมือเรียบร้อยแล้ว อยู่ดีๆ พวกเขานึกสนุกอะไรไม่รู้นะครับ ก็เลยให้แซมสันออกมาเล่นตลกให้ดู พวกเขาให้ป๋าแซมออกมาจากเรือนจำ โดยมีเด็กน้อยจูงมือนำทางมา ระหว่างทางป๋าแซมก็ได้บอกกับเด็กน้อยว่า เด็กน้อยเอ๋ย เจ้าจงพาฉันไปคลำเสาที่รองรับวิหารนี้อยู่ ฉันจะพิงเสานั่น พอไปถึงเสานั้นนะครับป๋าแซมของเราก็ออกกำลังทั้งหมด ดันเสาเอกของวิหารด้วยมือเปล่า เสานั้นก็หักลงมา ส่งผลให้วิหารอันใหญ่โตมโหฬารนั้น พังโครมถล่มลงมา ทำให้ชาวฟิลิสเตียที่มาดูแซมของเราเล่นตลกกว่า สามพัน คน ตายลงในทันที ส่วนป๋าแซมของเราก็โดนทับไปด้วยนะครับ ก็ตายไปพร้อมๆกับฟิลิสเตียคู่แค้นของเขานั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับ กับป๋าแซมจอมพลัง และก็ยายเจ๊เดลิลาหน้าเงิน แม่ บุรุษที่แข็งแกร่งที่สุด กลับมาตกม้าตาย เพราะว่ายายเจ๊หน้าเงินเพียงคนเดียว อืม มารยาร้อยเล่มเกวียนเหลือเกิน ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แม่ไม่ได้พูดยาวๆแบบนี้นะครับ เหนื่อย <laughs> แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เย่ฮ่าฮ่า
Let it go, make my body go. Take our bodies higher and higher.